ดวงประจำวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้คุณจะสามารถสร้างผลงานได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ความพยายามที่ทำมาตลอดจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาการทำงานร่วมกับทีมจะเป็นไปอย่างราบรื่นมีโอกาสได้รับโครงการใหม่หรือโปรเจกต์ใหญ่ที่ท้าทาย การเงินมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์หรือรายได้เสริมเข้ามาแบบไม่คาดคิดอาจเป็นผลตอบแทนจากการทำงานหรือโชคลาภที่เกิดขึ้นจากความสามารถและความขยันหมั่นเพียรของตัวเอง ความรักในวันนี้อาจพบกับสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนอาจมีความไม่เข้าใจกันระหว่างคุณและคนรักหรือเกิดความลังเลใจในความสัมพันธ์ควรให้เวลาในการพูดคุยเปิดใจกันเพื่อเคลียร์ปัญหาและทำความเข้าใจกันให้ดีขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงประจำวันนี้ควรทำบุญร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหารเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิต อัญมณีมงคล มรกตช่วยเสริมเสน่ห์และโชคในเรื่องของการเงิน สีมงคล สีเขียว เลขนำโชค 1 2 3 5